สวัสดีครับ สวัสดีสีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มีบ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมานี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลนาแซ่บๆครับครับ ใส่น้ำมันกันครับพี่น้องมื้อนี้ผัดเผ็ดปลาไหลนาครับ มันใส่ครับพี่น้อง ผัดแซ่บๆครับมื้อนี้ ใจเย็นครับการให้กินเนาะครับพี่น้องเนาะ ผัดแซ่บๆมื้อนะผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนะ น้ำมันใส่ลงไปครับพริกแกงครับพี่น้อง ใส่ครับพี่น้องนี่ครับ แกงครับพี่น้อง แซ่บมื้อนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนาเลยครับมื้อนะพี่น้องเอ้ย ผัดแซ่บครับ ปลาไหลของเรา ใส่ลงไปครับพี่น้อง แซ่บครับมื้อนะ ปลาไหลนี่ปลาไหลตุ้มเลยครับพี่น้อง ตุ้มมันเห่าครับบ่สัญญาหั่นมาแล้วครับ ครับ ผัดครับ ผัดเผ็ดครับพี่น้อง โอ้หอมครับพี่น้อง แซ่บมาเลยครับ น้ำเติมจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเอ้ย ครับ ตอนมันสุกกันครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อไปจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเลย หมดแล้วครับ อัดใส่ใบกะเพราหอมครับพี่น้อง เฮ้ยนะครับ น้องเลย ปรุงเครื่องก่อนครับพี่น้อง สดห้อยใส่ลงไปครับผม เครื่องนะครับ ห้อยใส่ลงไปครับพี่น้อง ปลาครับ นัวครับคัดอะไรครับพี่น้องเอ๊ะครับนี่ นัวครับใส่ลงไป ดีครับได้เทปใส่ เลยครับ ดีใส่ลงไป แล้วก็คัดครับ เขือใส่ห้องครับพี่น้อง ใส่เขือจังหน่อยครับ ใส่เขือครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บๆมานะครับ สู่พี่สู่น้อง กินครับมานะ เขือครับ ไปครับพี่น้อง ขาอ่อนผมครับ ขาอ่อนครับพี่น้อง ผัดครับ ปลาไหลนี่เป็นปลาไหลนานะครับพี่น้องเอ้ย เป็นใส่ตุ้มหมาครับพี่น้องซื้อ ห้องครับพี่น้อง ผัดเผ็ดครับมานะพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลนาครับ พี่สุน้องกินครับโอ้ย มาครับ ห้วนครับ ผมห้วยครับพี่น้องเอ้ย แซ่บมานะครับ บรรยากาศกินอยู่ไฮอยู่นาเฮาคือเก่าครับพี่น้องมาเลย มาเด้อครับมันแซ่บบอสัญญาครับพี่น้องเติมน้ำกันครับพี่น้อง น้ำใส่ลงไป ครับคัดอะไรครับพี่น้อง ใบกูดครับ ใบขี้หูดครับ ใส่กันสดๆเลยครับพี่น้อง ใส่ครับ ฝาหม้อไปได้ละ นะครับฝาหม้อก็ได้ ตรงนี้ครับปิดไว้ครับ รอสุกครับพี่น้องมานะครับพี่น้อง เปิดเบิ้งก่อนครับใส่สุกแล้วครับพี่น้องเลย อุ้ยครับ ห่วยห่วยครับพี่น้อง เฮ้ย บอกสัญญาก็ยัดซิมกันนะครับพออย่างน้อครับซิมก็ครับแทบนะ แซ่บแล้วครับพี่น้อง ครับบุได้ครับพี่น้อง ใบกะเพราครับนี่ครับ ใบกะเพราคนบ้านเรานะครับ ใส่เลยครับพี่น้อง แซ่บครับมานะครับ ช้อนช้อนช้อน ขอสัญญาสีเขียนนึงครับพี่น้อง คัก แซ่บแล้วครับ มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บบ่าวสัญญาครับผัดเผ็ดปลาไหลครับมานะพี่น้องมามามาครับกินขานี้เลยครับพี่น้อง ไม่ได้เอาคาดมาครับพี่น้อง ต้นเหนียวคือเก่าครับพี่น้องแซ่บนะครับกินอยู่หงไห้หงนาเขานะครับ แซ่บเลยครับ โอ้ยครับน้อง แซ่บเลยครับ ได้เปื่อยครับ ปลาไหลนี้เป็นปลาไหลทึกบังลันเท่านะครับปลาไหลนาเฮานี่เรา โอ้ยยักน้อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ฮ้อนครับเผาก่อนครับพี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง หอมเครื่องเทศที่เห่าตำนะครับพี่น้องเอ้ย หอมตะไคร้หอมพริกแกงครับพี่น้อง คาดมันนี่ครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนกับเขาครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับเจ้าบ่าวสัญญาครับ ไอ้เป็ดปลาไหลครับมันนะพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ฮอนครับพี่น้องก็ยัดเป่าจักหน่อยเลยครับพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ก็ไม่ได้กินโดนนะครับพี่น้อง เครือครับพี่น้อง กระป๋อครับ ฮ้อนครับพี่น้องเป่าก่อน ปลาไหลนี่ตัวน้อยเลยครับพี่น้อง ยังไงครับ ครับครับ อุ้ยขัก มามามาครับพี่น้อง แซ่บครับมานะ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องเนี่ย งอกอะไร ใส่น้ำน้อยบ่ครับพี่น้อง ครับเป็นไงครับพี่น้อง จักก่อนครับพี่น้องฮอต เย็นก่อนครับเย็นจักน้อยก่อน กินเบิกกระดูกเลยครับพี่น้อง ผัดไปกินไปนะครับพี่น้องเลย โซดครับมันเนี่ย ครับ อืม น้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลนาเหมือนกันครับพี่น้อง อยู่ให้ส่วนของเขาครับ ปลาไหล กำลังดุกพลอยครับเพื่อนๆนะ ตัวไม่ใหญ่ครับ เบิกกระดูกเลยครับ หอมกับหวานครับเนื้อปลาครับพี่น้อง น้ำไหลครับพี่น้องครับ ครับ เนื้อมันที่บกแข็งเลยครับอะไร บ้านเฮานะครับพี่น้องต้มนี่เปื่อยครับ ลูกหลังพลอยครับตัวสำนีครับพี่น้อง กินบนรูปเลยครับ อืม อืม ครับ แซ่บนะ ครับ ผัดสู่พี่สุน้องเบิงแซ่บๆครับนะ พี่สุน้องกินแซ่บๆครับนะ มาเด้อครับแทบบ่าวสัญญาครับพี่น้อง หอมครับบ้านครับ ป่าครับ เป้ครับ ปลาเป้ครับพี่น้อง ครับ ครับ เริ่มแห้งแล้วครับน้ำก็ได้ครับพี่น้อง น้ำมันแห้งแห้งแทบครับพี่น้องเลย เขาเนื้ออย่างครับ เครื่องครับพี่น้องเป็นฮ้อนเลยครับมันนะ โทษกันเลย อ้าว อืม ครับ คักเนาะ แซ่บครับมื้อนะ เด็ดครับเมนูนี้กันเลย ครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมมียังไรครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวสัญญากันนะครับพาพี่พาน้องมากินนะครับผัดเผ็ดปลาไหลนาครับพี่น้อง ฮ้อนครับ กินกับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาอยู่สวนเท่านี้นะครับ ฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนะ มักไลค์ทึกใจก็แชร์นะครับกดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับเพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ไว้ชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ